สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกรกฎ ในเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2567 นะครับผม ไพ่ที่จับได้ใบนี้นะครับผมก็ได้ไพ่ Eight of Swords นะครับผม Eight of Swords ไพ่ Eight of Swords ความจริงผมจะบอกว่าไพ่เนี่ย Eight of Swords เนี่ยคือ การตัดสินใจการตั้งมั่นหรือ เขาเรียกว่าถ้าใครมีปัญหาเนี่ย ไพ่ดีด้วยนะถ้าใครมีปัญหาใครมีอะไรที่เคลือบแคลงใจตัดสินใจไม่ได้ ดาบมันจะฟันทุกอุปสรรคฟันทุกปัญหาให้มันคลี่คลายจนหาทางออกได้นั่นเองก็คืออุปสรรคหมอกอะไรต่างๆที่บัง ให้เรามองอะไรไม่เห็นมองไม่ออกเนี่ยก็จะคลี่คลายไปในที่สุดนี่คือไพ่ดีนะ นี่คืออดีตที่ผ่านมาความจริงอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะมีอะไรนะ มันก็ใบนี้ก็ปรากฏก็คือดีก็คือหมายถึงว่าอดีตที่ผ่านมาคุณแก้ไขปัญหาได้นั่นเอง ไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่3ดีไหมโอ้โหผมพูดเลยผมใบ้ให้คร่าวๆเลยว่าดีสุด ไพ่ใบที่2เดือนกรกฎาคมนี่ดีมากใช้คำนี้เลยนะ และอย่างหนึ่งคือไพ่นี้คือความจริงผมจะกล่าวว่า5เดือนก็ได้นะที่ผ่านที่ก่อนที่จะถึงเดือนปัจจุบันหรือเดือนกรกฎาคมใบที่2เดือนกรกฎาคม ไพ่ใบที่3คืออนาคตที่ถัดจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป แต่ไพ่ใบแรกเนี่ยคืออดีตอาจจะสัก2เดือน3เดือน4เดือนหรือ5เดือนหรืออาจจะยาวเลยแต่ว่ามันก็มีจำกัดของมันเหมือนกันแต่เราเรียกว่าอดีตก็เลยกันว่าเป็นอย่างไรที่ผ่านมา เราเริ่มทำนายเลยเริ่มทำนายพื้นดวง ผมจะพูดพื้นดวงรวมไปใน3ใบนี้เลยก็ได้นะครับผมก็เพื่อให้การเสียเวลาก็ขอทำนายเลย ไพ่ใบนี้ จริงๆแล้วจะบอกว่า ไพ่นี้คือ Eight of Swords Eight of Swords เนี่ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะ ที่ผ่านๆมาเนี่ยคุณจะต้องตั้งมั่นให้ได้บางคนยังแก้ไขปัญหาไม่ได้คืออะไรคือยังหาทางออกไม่ได้นั่นเองสำหรับหลายๆคนที่ยังหาทางออกไม่ได้แต่ถามว่าแต่แล้วจนรอดในที่สุดดูจากพลังงานของไพ่ไม่ว่าจะใบที่1ใบที่2ใบที่3ก็จะแก้ไขได้เองแหละ เพราะอันนี้ขึ้นใบแรกเนี่ยคือถ้าใบแรกไม่ดีใบที่2ไม่ดีใบที่3ดีคือแก้ไขได้ช้าหน่อย แต่ว่า แสดงว่าปัญหามันหนักไงถ้าใบที่แรกไม่ดีใบที่2ไม่ดีแล้วใบที่3ดีก็คือแก้ได้เพราะใบที่3มันดีแต่มันก็จะหนักหน่อยมันก็จะช้าหน่อยแต่นี่คือใบแรกก็ดีแล้ว ถ้าใบ2ดีอีกใบที่3ดีอีกโอ้โหก็ ดีอ่ะใช้คำนี้ดี นั่นเอง จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เนี่ย มันหมายถึง ทางที่เราเลือกไม่ได้ แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องเลือกให้ได้ เห็นไหมว่าดาบบอกเฮ้ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยเมฆหมอกอยู่ในสถาน ที่ที่มันมีแต่ภูเขา ที่ความจริงภูเขานี่ก็ดีด้วยนะแต่ว่าเราจะเลือกว่าเราจะทำยังไงแต่จู่ๆเมฆเนี่ย ที่ว่ายื่นมีมือที่มาจากไหนก็ไม่รู้คือมือของพระเจ้ามันก็ยื่นออกมาเอาดาบมาฟันว่าตัดสินใจเลือกสักทีฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเลือกช่อใบมะกอกหรือช่อใบลอเร็ว สุดท้ายทางเลือกไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็ดีหมด ก็คือ ยังไงก็ ตัดสินใจไปเถอะยังไงก็ดีอ่ะแต่ว่าบางครั้งมันไม่ได้ดีเสมอ บางครั้งเนี่ยมันมีทั้งเลือกระหว่างทางชั่วกับทางดีด้วยแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทางชั่วหรือทางดีแต่บางคนบอกว่าเอาถ้าเลือกทางชั่วก็เสียสิแต่สุดท้ายทางที่เราเลือกยังไงก็ไปในทางดีในที่สุดคือหมายถึงว่าเราไม่มีทางเลือกทางชั่วหรอกยังไงเราก็เลือกทางดีถ้ามันขึ้นใบนี้นะ สุดท้ายเทวดาหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเขาก็จะดลบันดาลให้เราเลือกทางที่ดีแต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของเราด้วย อันนี้พอเข้าใจนะครับผม นี่คือไพ่ของช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้หรือว่าที่ผ่านมาไม่นานทำไมผมเรียกว่าช่วงนี้ก็เพราะว่า เนี่ยมันอยู่ในเดือนมิถุนายนที่ผมดูอยู่ ที่ผมมาประกาศไพ่ในช่วงนี้ที่มาอัดคลิปในช่วงนี้มันอยู่ในเดือนมิถุนายนยังไม่ถึงเดือนกรกฎาคมเลยจะบอกว่าในช่วงนี้ก็คือเห็นไหมว่ามันจะคลี่คลายปัญหาได้นั่นเองอ่ะไม่ว่าปัญหาหนักปัญหาอะไรต่างๆสุดท้ายคุณต้องตัดสินใจมันหมายถึงทางเลือกได้ด้วยว่า สมมติคุณจะไปเลือกสมัครสอบที่จุฬาหรือว่าสมัครสอบที่ธรรมศาสตร์ อันนี้สมมุตินะไม่ได้พูดถึงอะไรนะ จึงบอกว่าสุดท้ายคุณจะไปเลือกที่ไหนดีกว่ากันหรือสมัครสอบทำงานที่ A กับที่ B สุดท้าย มันก็จะเลือกได้เองแถมไปในทางดีด้วยนั่นเอง จริงๆแล้วจะบอกว่าพื้นเพของราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ย เป็นคนมีของ มีซิกเซนที่สัมผัส แรง ส่วนใหญ่เราจะเห็นน้อยมากราศีกรกฎที่ เป็นคนธรรมดาเป็นคนที่ไม่มีอะไรเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยเป็นคนไม่มีกลืน น้อยมากที่จะเป็นแบบนี้เพราะราศีกรกฎส่วนมากเขาจะมีอะไรลึกๆลับๆมีของทำไมผมจะบอกแบบนี้เพราะราศีกรกฎเป็นผู้หญิง งงไหม ผู้หญิงคือส่วนใหญ่ทายจันทร์ ทายจริตจัก้านทายเสน่ห์ทายผู้หญิงทายของนิ่มๆน้ำๆหรือของลี้ลับ ต้องทายจันทร์ และราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำ เนี่ยทายทั้งที่ผ่านที่ผมพูดมาหมดทั้งหมดเนี่ยคือทายจันทร์หรือทายกรกฎกรกฎเป็นดาวจันทร์ อันนี้ก็พอเก็ตนะครับผมว่าจันทร์เนี่ยต้องทาย ก็ ทายสิ่งพวกเนี้ยทายไม่ว่าจะเป็นระบบนี่น้ำ นี่น้ำมันหมายถึงสภาวะของผู้หญิงได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเมนประจำเดือน ซึ่งของพวกนี้มันคือของที่ไม่ควรเปิดเผยให้ใครรู้ ก็คือของลับๆของผู้หญิง มันหมายถึงความลับที่ซุกซ่อนอยู่หรือว่าของพวกเล่นของเล่นของหรือพวกที่เกี่ยวข้องสายมูพวกนี้ก็ได้ พวกที่เกี่ยวกับระบบที่ไม่ควรบอกให้ใครฟัง แล้วมันหมายถึง ไอ้เรื่องของความละเอียดอ่อนในเรื่องของเซนส์เรื่องของอารมณ์เรื่องของ ความมีเมตตาของฝ่ายหญิง ความไม่แน่นอนของ สัจธรรม ไอ้ความไม่แน่นอนของสิ่งบนโลกนี้จะบอกว่าเวลาที่พระจันทร์มีน้ำขึ้นน้ำลงมันเกี่ยวข้องกับระบบนั้นด้วยนะมันน้ำจันทร์น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย ไอ้พระจันทร์ มันจะหมุน ไม่รู้ผมใช้คำผิดไปนะ พระจันทร์เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อน้ำขึ้นน้ำลง และน้ำขึ้นน้ำลงมันเกี่ยวกันไปหมดเลยนะมันก็คือความหมายของผู้หญิงนั่นไง คือไอ้พระจันทร์เนี่ยมันมีพลังเพศหญิงมันเกี่ยวกับผู้หญิงซะมากและสิ่งที่สื่อถึงพระจันทร์คือทะเล น้ำ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับธาตุน้ำคือเกี่ยวกับผู้หญิงหมดแล้วและอย่างหนึ่งคือราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำที่ลึกน้ำที่ มีอานุภาพมาก ไข่มุก คืออัญมณีตัวแทนของ ดาวจันทร์ หรือราศีกรกฎผมจึงแนะนำว่าถ้าเกิดคุณมีคุณทรัพย์พอไปหาไข่มุกดีๆมาสวมใส่สำหรับผู้หญิงที่เป็นราศีกรกฎ จะดีมากสำหรับ ผู้หญิงเป็นราศีกรกฎมันจะช่วยเสริมดวงคุณได้อย่างดีสำหรับผู้หญิงราศีกรกฎที่ต้องการพละกำลังต้องการพละ กำลังหรืออำนาจแบบคุมผู้ชายหรือเสน่ห์ที่จะจับผู้ชายอยู่ ไม่ว่าคุณจะใช้อะไรก็ตามแต่ผมพูดเรื่องมันจะเป็นสิ่งที่สามารถจับผู้ชายได้ผมไม่ได้มาพูดว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่ต้องการล่านนะฮะอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันเป็นผมบอกเคล็ดเฉยๆว่าไข่มุกเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้หญิงราศีกรกฎมากถ้าคุณใส่ไข่มุกคุณจะมี เหมือนกับมีอำนาจบางอย่างอะที่ดึงดูดผู้ชายหรือเรียกว่า moonstone ก็ได้ถ้าคุณหาไข่มุกไม่ได้อันนี้ถ้าใครไม่รู้จัก moonstone สำหรับราศีกรกฎแต่คิดว่า ผู้หญิงหลายคนคงรู้จัก moonstone แล้ว moonstone ผู้ชายจริงๆก็ใส่ได้นะแต่มันไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะ moonstone เป็น สิ่งที่สำคัญสำหรับสตรีมากกว่าเพราะเป็นหินแห่งสตรีแต่ถ้าเกิดผู้ชายคนไหน อยากจะมีหินคล้ายๆ moonstone หรือหินแห่งพละกำลังอำนาจหินแห่งเสน่ห์หินแห่งการเงินสำหรับผู้ชายแนะนำใส่ sunstone นะครับผมสำหรับ moon sun เนี่ยเป็นหินที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายผู้หญิงราศีกรกฎแต่ก็ moonstone นั่นแหละที่จะแนะนำเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตานะครับผม นี่คือลักษณะคร่าวๆและราศีกรกฎผมจะบอกว่า ทายมันมีไม่กี่อย่างหรอกที่เกี่ยวราศีกรกฎคือคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความจริงบอกว่าอ้าวฉันไม่ได้มีสายมูฉันไม่ได้เล่นของอะไรเลยแต่ผมจะบอกมันมีติดตัวมาส่วนใหญ่บางคนได้สัมผัสกลิ่นสัมผัสเสียงเห็นบางคนเห็นเป็นภาพเลยแปลกๆเนี่ยแหละคือลักษณะราศีกรกฎมันจะต้องมีเรื่องพวกนั้นเข้ามาเกี่ยวหรือบางคน ทำสมาธิ แล้วจะบรรลุไวกว่าเพื่อน บรรลุในที่นี้ก็หมายถึงเห็นนู่นเห็นนี่หรือบางทีไม่ได้เห็นแต่ว่ามันรู้สึกได้เองผมเลยไม่พูดมากไงบางคนนะ มันสัมผัสได้เองอ่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเฉพาะตน แล้วบางคนนะ ราศีกรกฎผมจะบอกว่าที่ดิน ซื้อไว้ บางทีซื้อสินทรัพย์ซื้ออะไรบางอย่างซื้อเก็บไว้ เพราะว่าบางทีตรงนี้เนี่ยรวยไม่รู้เรื่อง เพราะบางคนบอกว่าอ้าวซื้ออะไรดีทรัพย์สิน บางคนนะแบบว่าซื้อมั่วๆก็ได้กำไรแต่ว่าราศีกรกฎแต่ไม่ใช่ซื้อมั่วไม่คิดหน้าคิดหลังนะราศีกรกฎจะได้ สิ่งจากทรัพย์สินพวกนี้นะที่ว่าคุณชอบต้องซื้อเพราะชอบเช่นบางคนซื้อ ของแบรนด์ดัง นาฬิกาทำจากอะไรประมาณพวกนั้นน่ะที่เป็นของแบรนด์ดัง พอคุณซื้อนะบางทีซื้อเพราะชอบซื้อเพราะบางคนบางราศีเห็นของพวกนี้งี่เง่าไม่รู้ซื้อไปทำไมแต่ราศีกรกฎซื้อเพราะชอบซื้อเพราะรักซื้อหยกซื้ออะไรพวกนี้เพราะรักหรือบางทีซื้อนาฬิกาทำจาก พวกแบบ แร่มีค่าเงินทองอะไรพวกนี้ซื้อจากแร่มีค่า ทำอย่างเงี้ย ผมไม่พูดชื่อ ยี่ห้อก็แล้วกันนะแต่ว่าซื้อไป10 ปีผ่านไปราคาขึ้นพรวดพราด ที่ดินซื้อ10 ปีผ่านไปราคาขึ้นพรวดพราดเพราะความที่เรารู้สึกว่ามันดีแล้วรู้สึกว่าซื้อแล้วเราชอบซื้อเพราะแบบมันโอเค เพราะเซนส์ของราศีกรกฎหรือบางทีรู้ว่าราคามันต้องขึ้น บางทีคุณรวยเป็นเศรษฐีไม่รู้เรื่องเลยแต่คิดว่าราศีกรกฎส่วนใหญ่นะ ผมใช้คำนี้ว่าบางทีนะคุณอาจจะ มีสัมผัสอยู่แล้วอะใช้คำนี้สัมผัสบางอย่างบางคนทั้งชีวิตเนี่ยไม่เจอนะบางทีเกิดจนตายไม่เคยมีสัมผัสอะไรเลยก็มีเหมือนกัน แต่ราศีกรกฎส่วนมากไม่ได้ทุกคนนะ มักจะมีสัมผัส ผมจึงบอกว่าฝึกสมาธิไว้แล้วบางทีทำบุญมากๆเพื่อที่จะให้พวกที่มันไม่สะอาด มันไม่เข้ามาหาคุณ แล้วก็พอคุณมีบุญเนี่ยกำลังคุณจะเยอะกำลังอะไรเลยคงไม่ต้องพูดกันนะก็คงรู้อยู่แล้วนะ เรามาพูดถึงไพ่ใบนี้ อันนี้คนนี้ผมจะพูดพื้นดวงแบบเซฟที่สุด เพราะว่า พูดเนี่ยบางทีพูดมากไปก็ไม่ดี แล้วบางทีผมพูดพื้นดวงเนี่ยมันจะกินเวลาค่อนข้างเยอะ แต่เรามาดูไพ่ใบนี้ เรามาดูไพ่ใบดาบ จริงๆไพ่ใบดาบหมายถึงการตัดสินใจ หมายถึงการลุย หมายถึงการ จงใจทำอะไรบางอย่าง ที่เราคิดว่ามันชัวร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าช่วงก่อนเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณจะมี การตัดสินใจที่สำคัญ และบางทีก่อนหน้านั้นคุณเคลือบแคลงใจด้วยว่าคุณจะทำดีหรือเปล่าหรือไม่ทำ คุณจะคิดมาก คุณจะหาทางออกไม่ได้ คุณจะคิดเข้าคิดออกว่าตอนว่าคุณเลือกผู้ชายก็แล้วกัน คุณเลือกไม่ได้ สมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงนะ เลือกผู้ชายเลือกไม่ได้ แต่ว่าบางทีมันก็จะมีอะไรบางอย่างมาดลจิตดลใจให้คุณเนี่ยตรงว่าเขาเป็นคนไม่ดี คุณก็ไม่เลือก จะตัดสินใจฟันดาบได้ในที่สุด ลงดาบว่าไม่เอา แต่ถ้าสมมติคุณเลือกผู้ชายคนนี้ว่าเขาดี ลงดาบว่าเอาแต่งงานกับเขาก็โอเค มันจะตัดสินใจเหมือนกับนี่ผมพูดไปคราวแรกไง ส่วนไพ่ใบที่สอง โอ้โห อนาคตเศรษฐีเลย จึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือ ถ้าใครที่ต้องการเป็นเศรษฐีต้องได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ดีที่สุดในไพ่ยิปซีแล้ว ในเรื่องของการเงิน บางคนบอกว่า อ้าว 10 เหรียญต้องดีที่สุดสิ อ้าว เดอะซันต้องดีที่สุด ไม่ผิด แต่ไพ่ใบนี้ดีกว่า จบยัง ไพ่ใบนี้ดีกว่า ไพ่ใบนี้นี่คือ King of Pentacles คุณว่า King ไม่ดีอีกเหรอ King คือกษัตริย์ คือพระราชา แต่ว่า Pentacle คือเหรียญ คือสูงสุดของ ไพ่บุคคลคือไพ่ King แล้วส่วนเหรียญนี่ก็คือเกียร์เงินทองก็คือสูงสุดของมันแล้วอ่ะ 10 เหรียญนี่ก็คือแค่เหรียญเฉยๆแต่ไม่มีตัวบุคคล แสดงว่าถ้าใครที่ ต้องการ ผู้ชายที่ร่ำรวยเข้ามาในชีวิต หรือว่าบางคนอยากรวยเองเลยก็ต้องเป็นผู้ชายราศีกรกฎ แต่ว่ายังไงคุณเปลี่ยนฐานะ เป็นระดับแบบนี้ หรือว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีคนแบบนี้เข้ามาร่วมลงทุนอย่างใดก็อย่างหนึ่ง มีแต่คุณจะได้เจอผู้ชาย ความจริงไพ่ยิปซีนี่ผมไม่จำกัดเพศนะ บางทีคุณอาจจะเจอผู้หญิงแบบนี้ก็ได้ เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ แต่คุณจะเจอลักษณะแบบนี้เห็นไหมคือก้อนเงินมามีที่ดินสักสวนไร่นา สิ่งที่เป็นอมตะต่อผู้คนไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินมหาเขาเรียกว่าอะไรนะทรัพย์สินที่เป็นแบบอมตะ ไม่ว่ากี่ยุคกี่ปี กี่ชาติกี่สมัย มันก็ยังคงเป็นทรัพย์สินที่อมตะ คือที่ดิน ผมใช้คำนี้เลย เพียงแต่คุณจะบริหารมันได้หรือเปล่า ถ้าบริหารผมเคยพูดในคลิปแล้วว่าต้องมีเส้นนี้นะครับผม ชัดๆนะครับผมบริหารอะไรก็ได้ ที่ดินเนี่ยเรื่องแบบ เดี๋ยวไปดูคลิปเอง เนี่ยจึงบอกว่า ไพ่ใบนี้คือจะมีผู้ชายเข้ามา และหรือผู้หญิงก็ได้นะที่เป็นลักษณะแบบ King of Pentacles คือลักษณะรวยความคิดรวยทุกอย่างรวยเป็นคนเศรษฐีตัวจริงแต่ไพ่นี้เน้นถึงผู้ชายมากกว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเจอผู้ชายแบบนี้ก็ได้เพราะว่า ราศีกรกฎเป็นดาวผู้หญิงอยู่แล้วดาวผู้หญิงเนี่ยมันมักจะเจอผู้ชายแบบนี้เพราะส่วนใหญ่ผู้ชายจะไปเจอผู้หญิงลักษณะแบบนี้ไปหวังตกถังข้าวสารมันหายากยกเว้นจะเจอผู้หญิงเข้ามาเองนะครับผม ไม่ใช่มักจะผู้หญิงเนี่ยไปเจอผู้ชายเข้ามาเองจึงบอกผู้ชายแบบนี้เนี่ย เห็นไหมว่าถือเหรียญแบบมีเทือกสวนไรนาข้างหลังเนี่ยยังมีอีกนะไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวแสดงว่ามันรวยมากแล้วหรือคุณอาจจะเป็นรวยแบบนี้เองก็ได้ว่าช่วงเดือนถ้าสมมติไม่ทายว่ามีใครเข้ามาหรือบางทีไม่ทายว่ามีผู้ร่วมลงทุน อะไรล่ะแต่ว่าฐานะเศรษฐกิจ ความร่ำรวยแล้วก็กิจการการค้าการลงทุนของคุณต้องดีขึ้นมากแบบมหาศาลแบบแทบเปลี่ยนชีวิตได้เลยถ้าไม่เปลี่ยนชีวิตก็ขอโทษด้วยก็แสดงว่ายังไงก็ต้องรวยในหรือมีอะไรดีขึ้นฐานะดีขึ้น จากที่อดออมมานาน จากที่มีปัญหาเพราะอันนี้หมายถึงว่าขจัดความคลุมเครือไปได้ และต่อไปเปลี่ยนชีวิต มาดูไพ่ใบต่อไป <coughs> ได้ไพ่ King of Cup ไพ่ใบนี้ได้ไพ่กษัตริย์อีกแล้ว กษัตริย์คนนี้รวยนะ แสดงว่าถัดจากเดือน กรกฎาคมเนี่ย <coughs> คุณก็จะนั่งบัลลังก์อยู่เหมือนกัน เห็นไหมแต่บัลลังก์ตรงนี้มันมั่นคงกว่า มันนั่งอยู่บนพื้นดินเลย ติดพื้นเลยอันไหนจำไว้นะขนาดฮวงจุ้ยเนี่ยที่เขานั่งติดพื้นนะ หลังพิงภูเขา หมายถึงฮวงจุ้ยนะไพ่มันนี่มันตามลักษณะฮวงจุ้ยเป๊ะๆเลย คือที่ที่มั่นคงที่สุดแล้วข้างหลังมีพนักพิงแบบมีภูเขาล้อมรอบนั่นคือสิ่งที่มั่นคงนั่นคือฐานะแน่นปังแน่นปึก แต่ใบเนี้ย ข้อเสียของมันคือข้างล่างมันเป็นน้ำทะเลเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ค่อยดี มันหมายถึงว่าสั่นคลอนใบนี้อาจจะดีในฐานะช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ถ้าในนี้เรื่องความรักบริหารไม่ค่อยได้มันเริ่มสั่นคลอนมันเริ่มไม่ชัดเจนสมมติว่ามีผู้ชายคนนี้เข้ามาสมมุตินะ หรือบางทีมีผู้ชายมาจากต่างประเทศมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ตอนนี้มันยังโอเคอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมแต่หลังจากนี้ไม่ค่อยโอเคมันจะเริ่มสั่นคลอนถ้าคุณไม่บริหารมันไว้ มันจะสั่นคลอนมันจะมีปัญหาแต่ถ้าพูดถึงเรื่องฐานะก็คือตำแหน่งหน้าที่มีปัญหาอยู่บนน้ำเนี่ยมันไม่ค่อย work อยู่แล้วแสดงว่าใครที่เป็นพ่อบ้านที่ว่า ดูแลแม่บ้านดูแลครอบครัวดูแลลูก มันจะสั่นคลอน คือไม่มั่นคงอ่ะ เอาดีๆอ่ะ ไม่มั่นคง คือจะบอกว่ามันเริ่มสั่นคลอนเราก็เรียกง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกัน มันแบบว่ามันหมายถึงว่า มันเริ่มแบบว่ากลัวหรือหวาดระแวงก็ได้เราเรียกอย่างนี้ คือประมาณนี้นะ แต่อันนี้ไม่ได้ดูไปถึงข้างหน้าไกลๆนะถ้าข้างหน้าไกลๆสามารถดูดวงส่วนตัวได้นะครับผม อันนี้เราดูแค่ประมาณสัก 3-4 เดือนใกล้ๆอดีต 3-4 เดือนอนาคตอีก3ความจริงนะใช้คำนี้ประมาณแค่สัก3 เดือนนะโดยประมาณนะ แล้วความแม่นผมใช้คำนี้ความแม่นมันก็ โดยรวมใช้คำนี้ว่า พื้นเพราศีกรกฎมันมีสักกี่คนบนโลก ใช้คำนี้ มันมีมหาศาลเลยนะเพราะฉะนั้น มันยังมีดวงอื่นเข้ามาแทรกสารพัด คนเกิดลัคนาเกิดวันที่เกิดอะไรมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นดูดวงส่วนตัวก็จะแม่นกว่านะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์ได้ครอบคลุมกว่ามีวิธีแก้มีวิธีอะไรใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็ติดต่อมาได้ที่ LINE ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม LINE ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมทิ้งไว้ได้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ดูสดๆส่วนตัว ก็มีวิธีหนึ่งคือแบบLine OA ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง Line OA นะครับผมติดต่อ Line OA มาได้นะครับก็เป็นลิงก์นะครับผม หรือ LINE tharush256 วิธีการดูผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ speakerphone call กันสดๆส่วนตัวผ่านทางโทรไลน์ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปเต็มที่นะครับผม speakerphone call กัน มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานใครต้องการมาที่สำนักงานมา ที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขช่วยใจไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขแบบ VIP ที่สำนักงานหรือแบบลายหรือแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำนวนที่1 ชั่วโมงครึ่งสองแบบ VIP กับแบบธรรมดาก็ประกาศให้เข้าใจโดยทั่วกันแล้ว ก็ ด้านล่าง ลายมือ VIP กับแบบธรรมดานะครับที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้นะหากใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็ประมาณนี้ ส่วนใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็กดถูกใจกดแชร์ กด นะเป็นกำลังใจด้วยนี่ลาไปถึงเท่านี้สวัสดีครับ